กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่ สี่สิบหก วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่ สามทับสาม ค่ะ สัพเพสัตตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอัตภาวะปริยาปันนาเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอริยาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเทวาอเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัตหากาเลหิทิสาพัฒนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรัตถิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหตถิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหตถิมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะ สัพเพอุปริมายะทิสายะปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอัตถภาวะปริยาปันนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะทิสายะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะทิสายะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาทักขิณายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารตุสัพพาเหติมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพพาปุรัติมายะ อุปริมาอุปริมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตนังปริหารตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสาย อนุทิสายะปุริสาอาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอเวราอภิยาอริยาเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะอนุทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขิณายะทิสายะเทวาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวลาอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริปุปปุรัตถิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ สัพเพอุปริมายะทิสายะมนุสสาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปา คาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมา ทุขิทุขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุขิตตาติอิเมหิอัตถากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเตโตสัพพยาสัพพพยาปาทะปาริยุทธานา ยุทธาเนหิ มุจจตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหาร ภาวนานิธิตา บทที่ สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิพภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมปทัง สัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะรักขมันทามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายมนต์ บทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ